มาเด้อจ้าพี่น้อง สิพาไปย่างเลาะงานทุ่งศรีเมืองอุดรจ้า มื้อนี้ก็คนหลายหลายพี่น้อง มื้อนี้วันที่ห้าเด้อจ้ามื้อนี้ วันที่ห้า ตรงกับวันพ่อวันหยุดพอดีจ้า คนหลายคักหลายแน่ เบิ่งอีนางงามเพิ่นไปพ้อหมา แม่อยากได้หมากลับบ้านเด้ว่าซั่นว่าโว้ยเอาไปหยัง แต่มีบักเดียวก็ยังดูแลบ่ได้อยู่ เพิ่นว่าอยากเอาไปเป็นเพื่อนบิงโกว่าซั่นว่า เซาเซาเซาอันนี้ก็เบิ่งแหน่หยอกกันเป็นตาซังให้เฮ้ย มีหลายพันธุ์ พันธุ์โกลเด้น พันธุ์อิหยังนี่พู้นน่ะ นอนหลับ ตีปะงางปะแงงอยู่พี่น้อง เป็นตาซังคัก อันนี้ก็เบิ่งหลายพันธุ์ มีแต่น่ารักน่ารักจ้า เยอะแยะมากมายเลยหมาน้อย อันนี้ลาบราดอร์ว่าซั่น ลาบราดอร์สีขาวตาสีฟ้า หน้าบูดหน้างอหน้าเน่าแล้วบัดนี้อีปอบตำยางมึงเอ้ย อย่ามากอกเด็กหัวมันเด้เนาะพี่น้อง มันเป็นตาซังเป็นตาซังคันอยากได้อิหยังแล้วหน้าบูดหน้างอนี่ อืม เบิ่งอันนี้เกิบมีแต่คู่งามๆ เกาลัดหลายหลายพี่น้องย่างไปไสก็พ้อแต่เกาลัด อันนี้ขนมหวาน สัตว์เลี้ยงก็หลายหลากหลายจ้ามีเทิงนกหนูกระต่าย กระแตกระรอกมีหมดพู้นน่ะของเล่นอันนี้ เอาปืนมายิงใส่มันซะบ่มึงขนมอันนี้ขนมหวานน้ำของกินหลากหลายจ้าพี่น้อง ไปเด้อจ้าไปเที่ยวงานทุ่งก็ได้ผลหมากรากไม้ของกินละจ้าส่วนมากก็ของกิน เสื้อผ้าหน้าแพรก็เยอะแยะอยู่เพิ่งเพิ่นมาติดใจร้านนี้ร้านยำอยากกินยำว่าซั่นแม่ก็เลยว่าบ่ให้กิน เพราะว่าจักเขาเฮ็ดไว้แต่หึง ก็เลยย่างย่างย่างเลาะเทิงเครียดเทิงจ่มให้แม่เปียดเปียดไปเฮ้ยอีผู้หายใหญ่อยากก็อยากแนวบ่เป็นแมงวันตอมยื้อยื้ออยู่ อันนี้ก็บ่ได้บูลลี่ไผเด้อจ้าเพราะว่าบ่เห็นไล่อะนะไปซื้อก็บ่อยากให้กินอยากให้กินของสดอยากให้กินของร้อนๆใหม่ๆหั้นล่ะจ้าเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นอยากเข้างานแล้ว อันนี้ก็ทางรอบๆเส้นรอบๆเด้อนี่จ้าเบิ่งย่างกลับไปอยากกินยำแม่ก็เลยว่าบ่ต้องเอาดอก ไปหากินอันที่มันอันร้อนๆใหม่ๆพู้นอันของที่เขาเจ้าเฮ็ดไว้แล้วบ่ต้องไปกิน เดี๋ยวมันสิเสียท้องเสียไส้ซั้นดอกว่า อันนี้ก็ลูกชิ้น ลูกชิ้นก็หลาย ในงานนี่ของกินหลายนั่น มีเกาลัด ลูกชิ้น แล้วก็อ่า อันนี้อยู่เลาะๆตลาด อยู่ปากทางเข้า คนก็หลายหลายว่ามันสิย่ำตีนกันแล้วพี่น้อง ผลหมากรากไม้ หลายที่สุดก็คือเกาลัดนี่ล่ะ เกาลัดอันดับหนึ่ง มีทุกจุดเลยเกาลัด อันนี้ก็จะเป็นไอศครีมขนมหวาน อันนี้ทอดไก่ ของกินหลากหลายจ้ะ อันนี้แมลงทอด แล้วก็อันนี้พวกขนมถังแตก อันนี้คอหมูย่าง พวกหมูย่าง ไก่ทอด น้ำปั่นสตรอเบอรี่ อันนี้เมจิโมจิอิหยังก็บ่รู้ล่ะ พุ่นนะของกิน ปิ้งไข่เน่า <laughs> ปิ้งไก่ ปิ้งอันอิหยังเกาะ ปิ้งอันไก่น้อยแหม อันนี้ก็ยำ ยำถ้วยละยี่สิบห้าบาทพี่น้องได้สองตอน <laughs> เอ้ยย่างเบิ่งหลายๆร้านเด้อพี่น้องย่างเลาะเบิ่งดีๆจ้า แต่ขนาดอันมื้อนี้อันเพิ่นอยากกินยำ แต่ว่าแม่ก็บ่ให้กินดอก เพราะว่าย้านเฮ็ดไว้แต่โดนหั้นนะ ย้านท้องไส้ท้องเสียไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง ก็เลือกกินเอาจ้าพี่น้อง ใช้วิจารณาใน ใช้วิจารณา โอ้ยเว้าผิด หาลิ้นร้อน <laughs> ลิ้นพันลิ้นรัวแล้วบัดนี้ บ่ได้เมาเด้อพี่น้อง แต่ว่ามันหั้งอั่นเว้าติดๆขัดๆนี่ล่ะ ก็ช่วงนี้ก็ใช้พากย์เสียงเอาเด้อจ้า เพราะว่าไอ้เอาเสียงจริงมันบ่ได้ดอก เพราะว่ามันมีเพลงเนาะ ติดลิขสิทธิ์มามันยากจ้า บ่อยากลบคลิปออก เสียดาย เสียดายหยังติ เสียดายย่างจนปวดขาแล้วนี่พี่น้อง ได้คลิปเดียวนี่ล่ะ ก็คือเอามารวบรวมกันจ้า ตัดเป็นคลิปยาวไปเลยจ้ามื้อนี้ ผู้ใดอยากเบิ่งก็เบิ่ง ผู้ใดบ่อยากเบิ่งก็ ก็แล้วแต่สิเบิ่งบ่เบิ่งหั้นล่ะ บ่ได้บังคับผู้ใดดอกจ้าเนาะพี่น้องเนาะ เราเฮ็ดคลิปไปเราก็ตั้งใจถ่ายเอาคักๆเดะนี่พี่น้อง อันนี้ก็ตัดมาได้จ้อๆย่อๆส่ำนี้ล่ะ อืม ให้พามาเบิ่งคน มาเบิ่งแนวอยู่แนวกิน งานทุ่งศรีเมืองนี่ล่ะจ้า อันนี้ก็ผลหมากรากไม้ทุลอกทุเรียนก็ราคาส่ำนี้ก็บ่แพงดอกห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยก็หน่วยใหญ่อยู่ ก็พอกินละมันตามฤดูกาล ช่วงนี้มันก็อยากแพงแหน่ ของกินอันนี้ยำ ยำก็หลาย ยำสดก็มีเด้อพี่น้องแปดสิบบาท อืม ถ้าผู้ใดสิกินยำก็ไปซื้อกินอันที่เขายำให้ใหม่ๆเฮ็ดร้อนๆ ลวกๆสุกๆพู้นล่ะ ฆ่าเชื้อโรคเนาะจ้า เดี๋ยวเจ็บท้องเจ็บไส้อีก อันนี้ก็ อืม ซูชิ ซีชู อันนี้พวกปลา เอากลับบ้าน ปลาหวาน ปลาแห้ง ปลาทอด ปลาเส้น มีทุกปลา น้ำหวาน น้ำอัดลม น้ำส้ม น้ำซอย หอยทอดหอยแครง เกาลัดนี่มีทุกมุมทุกแก่โลดพี่น้อง เกาลัด หลายคักหลายแหน่ก็แม่นเกาลัดนี่ล่ะ อืม คนก็หลายมากหน้าหลายตาหลายพี่น้อง เหยียบตีนกันซะเนาะ พู้นน่ะ ช่องทางเข้ามันก็มีหลายทางเนาะจ้า จักเราสิว่าหม้องใดทางเข้าทางออกแล้วมันก็เข้าออกได้ซุทาง เออย่างเลาะเบิ่งเอาโลด หาเลือกเบิ่งเอา ย่างอ้อมตลาดซะก่อนจั่งซื้อเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันสิมีร้านบ่ไกลกัน ย่างเลาะๆนั่นล่ะ บางทีร้านนี้ห้าบาท ร้านนั้นนั่นสิบบาทจั่งซี้ ย่างย่างให้มันทั่วซะก่อน เคบับก็บ่แพง สามอันร้อย โอ้ย อ่อนซอนหลาย ซื้ออยู่พัฒนาเบิ่งแหน่ โอ้ พัฒนา พัทยา เว้าติดอ่างอีกแล้วอีปอบจันยางมันนี่ ซื้ออยู่พัทยาอั่นอันละหกสิบบาท แปดสิบบาทพู้นเดะห่าลางเทื่อพี่น้อง เอานี่ก็สิเป็นร้านอั่นกิ๊บปักผม ของจิ๊บช็อป เสริมสวย อืม ไฟเขาก็ตกแต่งอย่างสวยงามหั้นล่ะจ้า อ่า มีงานสี่ห้ามื้อแล้วเนาะ พ่อค้าแม่ขายก็ครึกครื้นนั่นแหล้ว ได้ขายของดี คนก็หลาย หิ้วสองตีนสองไม้สองมือ เป็นพุ่มเป็นพวง แนวอยู่แนวอยากนี่ล่ะจ้า แล้วแต่ร้านใดไผสิมักร้านใดจั่งใด เอ้า ผู้ใดขายดิบขายดี ก็ได้ขายซุร้านนั่นล่ะวะ เหลียวเบิ่งหั้น ได้ขายดีซุร้าน อันนี้ก็นกกระทาก็มีแค่ร้านเดียวจ้า นกกระทาปั่น นกกระทา โอ้ นกกระทาหัน นกกระทาปั่นว่าซั้น ร้านลูกชิ้น ย่างเลาะจนอ้อมจนสิสุดแล้วพี่น้อง จนสิได้เมือล่ะ ยังบ่มีแนวถูกใจเพิ่นอยู่ จักเพิ่นสิกินอิหยัง เพิ่นเครียดเดะหั้นบ่พอใจเดะหั้น เพิ่นอยากกินยำ แต่ว่าแม่บ่ให้กิน เพิ่นก็ย่างหน้าบูดหน้างอหน้าเน่า ย่างไปเรื่อยเรื่อย เบิ่งอันนั้นเบิ่งอันนี้ บ่มีอันแนวเป็นตากินนี่ ได้แล้วบัดทีนี้ บัดสิอยากอยากกินอันนี้ ไม้ละสิบบาท หม่าล่าหม่าล่าพี่น้อง ร้านนี้ไม้ละสิบบาท บัดพอย่างไปอีกจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ห่าฟาดตับมันเอ้ย ไม้ละห้าบาท อันนี้สิบบาท ดีใจหลายพู้นน่ะ ได้สแต็กแนวมักแล้วบัดทีนี้หม่าล่า ถือเอาหยิบเอาหยิบเอา เบิ่งเงินในกระเป๋าแม่แหน่เด้อ กูสิได้แล่นเดะบัดนี้ หยิบเอาหยิบเอาพู้นน่ะ ตอดเงางึกงึก เอาอีกแหน่เด้อ เอาอีกแหน่เด้ออยู่หั้น เออ เอา เอาซะ เอาให้มันพอใจ เจ็ดไม้ กินเบิดบ่บัดทีนี้ กินบ่เบิดละมึง กูสิยำหัวมึงบัดนี้ทีนี้ล่ะ หือ พอใจหลาย เพิ่นได้แนวกินแล้วบัดทีนี้ ซื้อแล้วแล้วก็กลับบ้านซะตั่วล่ะพี่น้อง เบิ่งพู้นนี่มื้อนี้มีเวทีหมอลำตั้งแล้ว จักหมอลำคณะอิหยังบุ จักคอนเสิร์ตอิหยังบุ บ่เบิ่งหัวหามดอกเมือก่อน